พามูพาเที่ยวศรีลังกากลางปีมงคลชีวิตตามรอยศรัทธาในแดนพุทธธรรมสี่วันสามคืนพาขอพรกันช่ำๆง่ายแค่
เสริม กับ ไหว้ เดินทาง
สาม ชั่วโมงกว่าๆศรีลังกา
ศรี
ประเทศที่ถูกจัดอันดับให้เป็นประเทศที่น่าเที่ยวที่สุดในโลกในปี สองพันสิบเก้า เป็นประเทศที่มีวัฒนธรรมที่เป็นเอกลักษณ์ศาสตร์ที่น่าสนใจดินแดนที่ชาวพุทธอย่างเราต้องมาตามรอยความศรัทธาและสถานที่สำคัญต่อชาวพุทธที่ต้องมาศรีลังกาเท่านั้น
เพราะ ประวัติ และเป็น มีวัด แถมค่าครองชีพก็ถูกพอๆกับที่ไทย
รู้แบบนี้เราไม่รอช้าก็กดจองตั๋วกันไปเลย ครั้งนี้เราบินกับแอร์เอเชียเขามีบินตรงจากกรุงเทพโคลัมโบทุกวัน บินสะดวกตรงเวลาแถมราคาประหยัดสุด
อืม นั่งเพลินๆแป๊บเดียวก็ถึงศรีลังกา
ๆเรามาถึงดึกก็หาที่พักใกล้สนามบินแล้วพรุ่งนี้ค่อยพร้อมลุยกัน เริ่มวันที่สองในศรีลังกานะคะ วันนี้เราจะเดินทางจากเมืองโคลัมโบไปที่เมืองอนุราธปุระเวลาเดินทางประมาณ
จะใช้เวลา
สามชั่วโมงสี่สิบนาที
ปักหมุดที่แรกที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์
ที่มีอายุมากกว่า สองพัน กว่าปี เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในศรีลังกากันว่าเป็นหน่อต้นโพที่พระพุทธเจ้าเคยนั่งประทับตรัสรู้ปัจจุบันนะคะ
พอเขาเชื่อกัน ปัจจุบัน
สถานที่แห่งนี้ยังคงเป็นที่ที่ชาวพุทธทั่วโลกเนี่ยอยากเดินทางเข้ามากราบไหว้สิริมงคล
เพื่อเป็นความ
ความก้าวหน้าในชีวิตเป็นการแสดงความเคารพต่อพระพุทธเจ้าพื้นเมืองนะคะ
และก็เป็น คน
ก็จะมาสักการะด้วยการถวายดอกบัวเดินทางเข้าไปนะคะ
และการ
จะต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปมารอบนี้นะคะ
เรา
ก็จะเน้นขอพรเสริมความก้าวหน้าในชีวิตนะคะ
โดย
ให้สูดหายใจเข้าลึกๆทำจิตใจให้บริสุทธิ์ให้นิ่งแล้วหลังจากนั้นนะคะ
ตั้งจิต
ก็ค่อยขอพรมาอีกนิดนะคะ
เดิน
ก็จะถึงพิกัดที่สองมหาเจดีย์เชตวันที่ใหญ่ที่สุดในศรีลังกาเลย
เป็นเจดีย์
สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสองเมตรเป็นอันดับสามของโลกเลยทีเดียว
และใหญ่
ภายในเขาเชื่อว่าบรรจุพระบรมสารีริกธาตุของพระพุทธเจ้ายังได้รับการจดทะเบียนขึ้นเป็นเมืองมรดกของโลกจากยูเนสโกได้เลยว่าแค่ได้เข้ามากราบไหว้เยี่ยมชมก็รู้สึกถึงพลังงานดีๆเต็มเปี่ยมกลับไปแน่นอนการมาขอพรนะคะ
และยัง โก้ และสำหรับ
เราจะต้องเดินเท้าเปล่าเข้าไปการขอพรของที่นี่นะคะ
โดย
เราจะต้องเดินรอบเจดีย์ทั้งหมดสามรอบระหว่างเดินนะคะ
แล้ว
ก็ให้ขอพรไปได้เลยไปแล้วกับวันที่สองในศรีลังกา
จบ
แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปขึ้นถ้ำกัน วันนี้ขอไปพักผ่อนก่อนนะ
ต่อ
เช้านี้เรานั่งรถแค่ประมาณหนึ่งชั่วโมงครึ่งจากเมืองอนุราธปุระไปยังเมืองดัมบูราสัมผัสกับวัดถ้ำสุดอลังการ
มา
เป็นอีกวัดหนึ่งที่เป็น unseen ของประเทศศรีลังกาเลยภายในถ้ำขนาดใหญ่และต้องเดินขึ้นไปบนยอดเขาสูงประมาณ
ที่อยู่ภาย
ห้าร้อย ฟุต ระหว่างทางขึ้นนะคะ ก็มีวิวสวยๆให้มองไปด้วยใช่ค่ะที่นี่ก็ได้ขึ้นเป็นเมืองมรดกโลกเป็นสถานที่ที่นักท่องเที่ยวให้ความนิยมมากันภายในถ้ำนะคะจะมีทั้งหมด
และ ยัง ภาย
ห้า ห้องถ้ำหลักๆไฮไลท์เลยที่ต้องไปดูด้วยตาตัวเองให้ได้คือภาพจิตรกรรมฝาผนังมากกว่า
แต่ มีอายุ
แปดร้อย ปีภาพวาดนะคะเขาถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนา
ใน ก็ยังมี
พระพุทธรูปปางต่างๆอีกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ องค์ได้กราบไหว้ขอพรเพิ่มความมงคลมงใจยังมีพระนอนขนาดใหญ่ให้เราได้กราบไหว้ขอพรเรื่องความรักและก็เรื่องสุขภาพขึ้นเขาจนเหนื่อยนะคะ
ให้เรา และยัง เดิน
ขอเก็บแรงไปพักผ่อนแล้วค่อยมาลุยต่อในวันพรุ่งนี้สุดท้ายในศรีลังกา
วัน
เริ่มวันที่สี่เราจะเดินทางกลับไปยังเมืองโคลัมโบเวลาประมาณ
ใช้
สามชั่วโมงสี่สิบนาที
ปักหมุด
ที่วัดกาลนียา เป็นวัดประจำเมืองที่ชาวศรีลังกาให้ความเคารพมากที่สุดเชื่อกันว่าพระพุทธเจ้าและพระสาวกอีก
เขาสุด
ห้าร้อย รูปได้เคยมาวัดนี้วันวิสาขบูชา
ใน ไฮไลท์ของ
ที่นี่นะคะก็คือพระนอนองค์ใหญ่ก็พระธาตุเขี้ยวแก้วเป็นองค์จำลองเลยว่าใครมาเมืองนี้นะคะ
และ ซึ่ง บอก
ต้องแวะวัดนี้ให้ได้พระเสร็จแล้วเราก็ไปเที่ยวในเมืองกันหน่อยก่อนจะกลับสังเกตได้เลยนะคะ
ไว้ ที่
คือบ้านเมืองที่นี่เขาสะอาดมาก
และคนศรีลังกา
ก็อบอุ่นและดูใจดีกับนักท่องเที่ยวอีกด้วยอาหารคือกินง่ายอร่อยเลยค่าครองชีพที่บ้านเขานะคะ
อาหาร แถม
ก็ถูกเป็นการมาเที่ยวที่คุ้มมากๆ